ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน รัฐบาลไทยเนาะ งวด ที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเดินดีนะครับ เด่นบนเดินดี ก็ถ้าไม่แม่นจริงก็ไม่นำเสนอนะครับ ไม่นำเสนอ ก็ต้องแม่นจริงๆนะครับ ถึงจะมาลงช่องแอดได้นะครับ ก็แอดจะคอยตรวจสอบดูให้นะครับว่าเดินดีไม่เดินดีนะครับ ถ้าเดินดีแอดถึงจะเอามาลงนะครับ ก็คัดสรรเน้นคุณภาพให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่า เลขไม่แม่นนะครับ ก็ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักหน่อยนะครับคำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆปังๆนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ สำหรับสูตรเด่นบนสูตรนี้นะครับ ก็เป็นสูตร4ตัวเหมือนกันนะครับสูตร4ตัว สูตร4ตัวนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มแต่งวดแรกนะครับ งวดแรกก็ออก309วันที่16นะครับ ทับ9/68ครับ เปลี่ยนปากกานะครับเปลี่ยนปากกาปากกาไม่ค่อยติดนะปากกาดำ ก็สีดำนะสีดำ สีดำนะครับ 9 6 8 บน เด่นบน เด่นบนไปได้110หน่วยนะครับ บน110หน่วยนะครับ เรามาดูงวดแรกกันเลยนะครับงวดแรกเนาะ งวดแรกได้1 2 6 9นะครับ ก็ออกนะครับ สำหรับผลนะครับ309นะครับ87นะครับก็เข้าไปที่ตำแหน่ง9นะครับหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน เอางวดถัดไปนะครับงวดถัดไป นำได้0 1 3ก็4นะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ3 5 2 2 0นะครับวันนี้3ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบน ก็งวดถัดไปนะครับงวดถัดไป ได้2 3 4ก็8นะครับ ก็ออกนะครับ3 9 2 0 6นะครับ ก็เข้าไปที่2กับ3นะครับ2กับ3ก็งวดถัดไปนะครับ งวดถัดไปนะครับ ทำได้เขาให้ทำได้นะครับ1 5 6แล้วก็9นะครับ ก็ออกนะครับ 2 4 6นะครับ 9 1เนาะ พอเข้าไปที่ 6 นะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน ก็งวดแรกนะครับ เข้าไปที่ 9 เนาะ ในตำแหน่ง หลักหน่วยบนนะครับ ก็งวดที่ 2 นะครับ เข้าไปที่ 3 เนาะ 3 ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ หลักร้อย งวดถัดไปนะครับ เข้าไปที่ 2 กับ 3 นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ 4 นะครับ เข้าไปที่ 6 นะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน ก็มางวดถัดไปกันเลยนะครับ งวดถัดไป ได้นะครับ 2 3 4 6 ออกนะครับ 3 2 4 2 6นะงวดนี้ 3 ตัวเลยนะครับ เข้าไป 3 ตัวเลย เข้าไป 3 ตัวเลยนะครับ ก็มาดูงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไปก็ได้ 1 2 5 6 นะครับ ก็ออกนะครับ 8 5 2 5 0 นะครับ ก็เข้าไปที่ 5 กับ 2 นะครับ ในตำแหน่ง 10 หน่วยบนนะครับ 10 หน่วยบน ที่ 16 สิง ทำได้นะครับ 1 3 5 แล้วก็ 8 นะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ 8 6 5 นะครับ ล่างนะครับออก 6 3 นะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่ง 5 กับ 8 นะครับ ร้อยกับหน่วยบนนะครับ ร้อยกับหน่วยบน ก็งวดนี้นะครับเข้า 3 ตัวเลยนะครับ แตก 3 ตัวนะครับ 3 4 นะครับ 2 3 4 นะครับวันนี้แตก 3 ตัวนะครับ วันนี้เข้า 5 2 นะครับ 10 แล้วก็หน่วยนะครับ วันนี้เข้าที่ 5 นะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ดูที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ หลุดแค่งวดเดียวนะครับ หลุดแค่งวดเดียว ให้สังเกตที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับสำหรับ อันนี้นะครับ งวดถัดไปนะครับ งวดถัดไป ได้นะครับ 4 5 7 ก็ 9 นะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ 3 5 6 3 1 เราเข้าไปที่เลข 5 นะครับ เข้าไปที่เลข 5 วันนี้เข้าไปที่ 10 นะครับ 10 กับ 100 เดินพอๆกันนะครับ แต่หน่วยจะเดินเยอะกว่านะครับ หน่วยจะเดินเยอะกว่า ก็มาดูงวดนี้กันเลยนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ ได้ 2 ได้ 3 นะครับ ได้ 5 นะครับ ได้ 6 นะครับ ก็ 16/9/68 นะครับ ลงให้วันที่ 10 นะครับ ลงให้ที่ 10/9 นะครับ ทับ 68 นะครับ แต่เดี๋ยวว่าแอดแม่นหลังหวยออกครับ ว่าตัดปัญหานะครับ เราก็ลงที่ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับสูตรเด่นบน ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ FC ได้ชมกันนะครับ สรุป FC ได้ชมกัน ก็ฝาก FC เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจ สนับสนุนช่องก็มีโหมด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ กดเข้าไปได้นะครับ ก็ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกช่องเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนช่องนะครับ ก็ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ 3 ท่านนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้นะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ